โฮฟุดาโจมตีใส่เอแจ็คและเรียบร้อยครับ Nexus แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วชัยชนะแรกเป็นของ Kandaji อีสปอร์ต แม่เรียกว่าจบไปอย่างสวยงามครับกับ Kandaji อีสปอร์ต เอาละเรามาเร่งเวลากันหน่อยดีกว่าไหนๆเราก็รู้ครับเราจะลองแบบท่า speed อะที่ว่ากับทิคูโจมตีใส่ทิกว่าใส่คาเมราไปได้ป๊อปแตกหนึ่งทีกันกันใส่ ซูมักวินมักวินเสียท่ากับกันกันชิกวันกับทิคูทิคูจากการซีดีเดตไปหนึ่งทีแล้วป้อมล่างแตกไปที่เรียบร้อย จัมโบ้โจมตีใส่โซคอบโซคอบจะได้กับจัมโบ้มักวินโจมตีใส่กัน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 หลบได้ครับ ผมพุทธาโจมตีใส่เอแจ็คเอแจ็คเสียท่าเรียบร้อยเลยเทลออกมาทำงานตั้งแต่ตาแรก มักวินโจมตีใส่กัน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 เสียท่ากับมักวิน โซคอบโจมตีใส่จัมโบ้จัมโบ้หลบได้มักวินโจมตีใส่กันกันอีกทีนึงแต่กันกันก็ยังหลบได้ ชิคูดาบมักวินชิคูจัดการกับคาเมรอนไปแล้วและเสียท่าเด็กซัดไปหนึ่งที่โฮฟุนาโจมตีใส่เอแจ็คอีกทีและเทลออกมาทำงานทำให้การโจมตีเพิ่มขึ้นแต่ว่า Kandaji สปอร์ตเสียมังกรไปแล้วครับโฮฟุนาโจมตีใส่เอแจ็คอีกทีนึงเอแจ็คหลบได้ไม่เป็นปัญหาอะไรกันกันโจมตีใส่มักวินมักวินเสียท่ากับกันกันตอนนี้ป้อมเหลือหนึ่งมักวินตีคืนกันกันเสียท่าไปได้1-1ครับตอนนี้จะเป็นยังไงจัมโบ้โจมตีใส่โซคอบโซคอบยังหลบได้ มักวินโจมตีใส่กันกันอีกกันกันเสียท่าอีกแล้วกันกันแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะกันกันมักวินโจมตีทีกันกันเสียท่า2ต่อครับ กันกันแล้วทากันป้องกันแล้ว จัมโบ้โจมตีใส่โซคอบโซคอบหลบได้ไม่มีปัญหาโฮฟุนาโจมตีใส่เอแจ็คเอแจ็คตายไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวออฟบัตทำงาน 95% กันกันโจมตีใส่มักวินมักวินไม่เป็นไรครับมักวินหลบได้แต่มักวินตีใส่กันกันตอนนี้เน็กซัส Kandaji สปอร์ตเหลือแค่หนึ่งโจมตีครั้งสุดท้ายถือว่าตายโซคอบจัดการกับเอแจ็คไปได้ไอ้ไม่ใช่ดิมันจัมโบ้นี่ว่ะกันกันโจมตีใส่มักวินโฮฟุนาโจมตีใส่เอแจ็คเอแจ็คเสียเรียบร้อยเฉียวออกมาทำงานจนถึงตันแล้วไม่มีใครหยุดโฮฟุนาได้แล้ว จัมโบ้โจมตีใส่โซคอบและตอนนี้มังกรได้ทำงานแล้วเพิ่ม buff ไปอีก 20% และเรียบร้อยครับมักวิน สามารถจัดการกันกันไปได้และชัยชนะ แรกเป็นของโฟร์โซเยอร์เป็นคู่แข่งที่กินกันไม่ลงจริงๆ <sighs> ผมว่าเราไปพากแบบธรรมดากันกว่า เร่งมันเร็วไปอ่ะเร่งมันเร็วไปไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เร่งเร็วไปไม่ไหวจริงๆเอาธรรมดาดีกว่านะ แบบธรรมดา เอาละครับโฮฟุนัดได้โจมตีใส่เอแจ็คเรียบร้อยแล้วป้อมแตกไปหนึ่งทีเอามันเป็น slow หน่อยแต่ว่ามันไม่น่าเหนื่อย <laughs> ไม่น่าเหนื่อยเท่าตะกี้นี้ ชิคุโจมตีใส่ซินิเนตเทลออฟมาทำงานครับทั้งบนทั้งล่างการโจมตีมันเพิ่มขึ้นมาก คาเมลอมโจมตีใส่ชิกวอลชิกวอลเสียท่ากับคาเมลอม จัมโบ้โจมตีใส่โซคอบโซคอบหลบได้ไม่มีปัญหา ชิกวอลกับชิคุโจมตีใส่อีกตอนนี้ชิกวอลจัดการกับคาเมรอมได้ป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อย ชิกวอลกับชิคุโจมตีอีกทีหนึ่งและตอนนี้เสียท่า2ครับเทลออฟบัตทำงานต่ออีกหนึ่งที การโจมตีใส่มักวินมักวินหลบได้มีปัญหาครับ โซคอบโจมตีใส่จัมโบ้จัมโบ้เสียท่ากับโซคอบและโซคอบได้มังกรมาแล้วครึ่งหลอด เอแจกโจมตีใส่ฮูฟูนาดฮูฟูนาดเสียท่ากับเอแจกนี่มาอะไรกันครับเนี่ย เอาละครับช่วง late game กำลังจะมาถึงเอางี้ไหมเราเล่น speed ตอน late game ไหมมันจะได้พากย์มันๆหน่อยตอนต้นๆเราดูเชิง การโจมตีใส่มักวินมักวินไม่มีปัญหาอะไรครับ ป้อมสองป้อมแตกเมื่อไหร่เข้าสู่ late game จัมโบ้โจมตีใส่โซคอบโซคอบเสียท่ากับจัมโบ้และ buff มังกรให้แก่ Kandaji อีสปอร์ต ชิกวาดกับชิคูโจมตีทุกสองคนเสียท่ามาแล้วเกิดการเข้าสู่ late game เข้าทุกอย่างเร็วขึ้นมากเอแจกโจมตีใส่ฮุฟุนาดฮุฟุนาดแพ้เอแจกอีกแล้วฮุฟุนาดไม่ยอมตีเอแจกคืนแล้วเทโอมาทำงานทำให้พลังป้องกันมากขึ้น โซคอบโจมตีใส่จัมโบ้จัมโบ้ไม่มีปัญหาอะไรชิกูกับชิกวาโจมตีใส่ชินิเนตกับคาเมรอมหลบได้เอแจกโจมตีใส่ฮุฟุนาดฮุฟุนาดเสียท่าอีกแล้วนี่มันอะไรกันครับนี่ การโจมตีใส่มักวินมักวินหลบได้ โซคอบโจมตีใส่จัมโบ้จัมโบ้หลบได้ มักวินโจมตีใส่กันกันอีกทีกันกันเสียท่ากับมักวินไปแล้ว กันกันไม่ยอมโจมตีใส่มักวินคืนมักวินก็เสียท่ากับกันกันไปอีกหนึ่งที่เหมือนกันเอแจกโจมตีใส่ฮุฟุนาดฮุฟุนาดยังหลบไม่ได้ครับนี่มันอะไรกันนี่จัมโบ้โจมตีใส่โซคอบฮุฟุนาดตีหน่อยตั้งแกตีอยู่นะเว้ยไม่ตีเลยเว้ย ฮุฟุนาด คาเมลกับซีนี่เนี่ยโจมตีชิกว่ากับชิกูกันไม่อยู่ชิกว่ากับชิกูสวนขึ้นมาได้เรียบร้อยครับเด็กสแต็กชัยชนะเป็นของ Kandaji สปอร์ต ใจเย็นไว้โยม Kandaji ใจเย็นไว้ อย่าเพิ่งขาดอากาศหายใจตาย เดี๋ยว